สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม และสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมโอ้วัตถุโบราณอีกแล้วครับผม ขับมาจากจังหวัดอุดรธานีนะครับโดยโซเฟอร์สอนอากนะครับผม แม่มึง โบราณคือบัวบาทนี่ รถคันนี้เป็นป้ายทะเบียน10นะครับรถรับจ้างประจำทางนะครับ ให้ช่องสีบุญเรืองกับสอนอากไปซื้อนะครับผม เห็นว่าเครื่องมีอาการหลวมอยู่นะครับ เพิ่งมาถึงนะครับเพิ่งมาถึง ซาอุดรเบอร์ เป็นรถบัสยาว7 เมตรว่าหัวหน้านี่7คือ8นี่ฮะ
ประวัติบ่ดี
อะไรก็
อ๋อผมระดับผมมันต้องแบบงานเสียงงาน
อันนี้บ่เสียงมาไหน
โอ้ยเติมน้ำมาตลอดทาง
เดี๋ยวมันน้ำดันบ่หมอน้ำหัว
มันน้ำดัน
น้ำมันดันน้ำเด้ น้ำกระดันเครื่องกระรวม ไม่ คักบ่บัด น้ำดันครับโซเฟอร์สอนอากว่าได้เติมน้ำมาขับทาง
เนี่ยมันต้องกันไป
น้ำมันดันขึ้นน้ำมันห่อน
มันน้ำหมอน้ำมันตันที่ไหนบุเนี่ยครับ
เด้
ไอ้น้ำมันเครื่องมันเข้าในหม้อน้ำไหม
น้ำมันเครื่องเขาได้หมอน้ำโอ้แสดงว่าอ้อยหัว น้ำมันเครื่องเขาได้หมอน้ำมันเลยเฮ็ดให้ห่อนเขาเลยได้เติมน้ำ
แม่น มันเลยพุ่งออกดู
สาเหตุอ้อยรั่วแล้วว่าซั่นน้ำมันเครื่องเขาหมอน้ำว่าซั่นถามโซเฟอร์สอนอากแล้ว มา วัตถุโบราณครับอยู่ในละคันนี้เนาะ เป็นรถบัสยาว7 เมตรนะครับไม่เกิน8 เมตรครับดูตามสายตานะครับดูเดี๋ยวผมนับช่องหน้าต่างดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 12ต้น10 8 เมตรผมหมดเลยไหม ตามสายตาก็ ตีไป8 เมตรก็แล้วกันครับผม เหมือนกับจะไปทำสีใหม่เลยได้เลยเนาะ จอดอยู่ร้านสีบ่ จอดเฮียนเพิ่นเลยบ่อ๋อ จำนวนผู้โดยสารนั่งได้32 คนนะครับ เครื่องหลวมก็มีอาการหลวมอยู่แล้วก็ มีอาการน้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำด้วยนะครับ เฟืองท้ายตัวนี้เป็นของ Isuzu นะครับหมวกเจ๊กนะครับผมน็อตขันล้อ8ตัว ใช้ยาง900ขอบ20ครับสภาพยางไม่สวยนะครับเป็นยาง มีคิ้วนะครับเป็นยางผ้าใบครับผม แต่คัสซีหน้า8นะครับแต่คัสซีหน้า 8.2 นะครับกะว่า หน้า8กว่า คานหน้าก็เป็นของ Isuzu 200 เลยนะครับ วางเป็นคานหน้า Isuzu 200 มา น็อตคันล้อ8ตัว สภาพยางก็ไม่สวยนะครับยางหน้า ระบบพวงมาลัย power นะครับระบบพวงมาลัย power แต่ว่าคัสซีสวยด้วยเนี่ย โอ้ประตูเปิดนี่ไปได้เลย ตัวนี้น่าจะเป็นระบบเบรกลมดูดนะครับ ก็น่าจะเท่าๆกับ TX นะครับผม เฟืองท้าย เพราะว่าไม่ใหญ่นะครับ ยางไม่สวยนะครับยางไม่สวย แต่ว่าคัสซีนี่สวยมาก ขึ้นดูด้านบนกันครับ โอ้แบตเตอรี่เราเนี่ยเอาไปจากบ้านนะครับตัวนี้2ลูกเลยอันนี้น่าจะอยู่กับรถ เพราะว่าแบตนี้เป็นแบตของเรา เขาทำยังไงวะ เวลา ผมเคยนั่งรถนะครับอยู่แถวกรุงเทพเขาทำยังไง เขาทำอย่างนี้เหรอ โอ้มีโทรทัศน์ด้วยนะครับผม มี power เลย รถจอดนานแล้วครับ ดีนะครับที่ขับมาถึงโอ้ ปูด้วยพื้นเหล็กนะครับ มีประตูขึ้นลง2ทางนะครับหน้าหลัง แต่ว่ากว้างดีนะครับผมกว้างดีช่องคนเดินนี่กว้างมากเลย มีโทรศัพท์มาแป๊บหนึ่งนะครับผม ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
มาวินเชียงกงนะครับ
ใช่ครับผม
ที่บ้านนะครับที่กาฬสินธุ์อ่ะมีมินิบัส8 เมตรแอร์แยกบ้างไหมครับ
มินิบัส8 เมตรแอร์แยกโอ้ขายไปแล้วครับเมื่อวาน
อ๋อที่ว่าคนเชียงใหม่มาเอาไปอะนะ
ใช่ครับใช่ครับมีคันเดียวนั่นแหละ8 เมตรแอร์
แล้วมีอีกไหมครับ
ไม่มีนะครับ
รถแอร์8 เมตรไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้แล้วอย่างพัดลม10 เมตรก็มีใช่ไหมครับตอนเนี้ย
11 เมตรได้ไหมที่ขับมาจากสนามบินน้ำนะ
เท่าไหร่อะครับ
มีไม้ด้วยนะครับมีไม้ด้วย เห็นว่าเครื่อง เติมน้ำมาครับทางมันเป็นอะไรโอ้มันมีอาการน้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำนะครับ น้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำ ก็เลยได้เติมน้ำมานะครับเห็นว่าเครื่องก็หลวมอยู่นะครับผม ไม่สตาร์ทหรอก เพราะว่าขับมาเมื่อกี้สอดดักดับก่อนแล้วเปิดตรงไหนเนาะ เครื่องมันเปิดตรงไหนครับ โอ้ ยกขึ้นเลย โอ้ เครื่องเป็นเครื่อง6สูบนะครับ <coughs> WO6E นะครับผม เป็นเครื่อง165แรงม้าครับ เครื่องก็มีอาการหลวมนะครับแล้วก็มีอาการน้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำด้วยนะครับผม ถ้าอยากให้ดีต้องเปลี่ยนลูกเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนแล้วก็ เปลี่ยนออยล์ใหม่ครับตัวนี้ ครับผม ก็ สรุปนะครับรถบัสคันนี้ เป็นรถบัส7 เมตรไม่เกิน8 เมตรนะครับ โบราณจริงๆครับ <laughs> ใครชอบวัตถุโบราณโอ้โทษทีครับใครชอบวัตถุโบราณบ้าง ยกก็ยกแยกก็แยกนะครับผม ชอบสะสม ของโบราณนะครับ โทรมาสอบถามผมได้นะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ